อีก2แผ่น โอ้ย หัวใจเต้นอีกแล้ว เต้นตรงไหนวะ แม่ง น้องแม่น ไหวปะลูก <laughs> โอ้ย แม่งเอ้ย ยากแท้ โอ้ย เจ๊ เจ๊ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เจ๊ <laughs> เอานะผมสวัสดีเพื่อนๆคนด้วยนะผมนะ วันนี้เราอยู่ในเกม Seven Sin นะครับ Lost in Labyrinth นะครับผมนะ Labyrinth อีกแล้วเหรอ <laughs> เกมนี้น่าจะเป็นเกมอินดี้นะครับฝีมือคนไทยนะผมนะ ซึ่ง ก็ดูสภาพแล้วก็คือเป็นเกมผีนั่นแหละนะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าผีที่มันจะมานี่คือมันจะเป็นผีประเภทยังไงนะ จะเป็นผีไทยหรือเปล่าแต่น่าจะใช่นะเพราะว่าดูจากพื้นหลังแล้วก็ภาพรอบๆนี่เหมือนจะอยู่ในวัดปะไม่ใช่วัดเลยเขาเรียกไงนะ เหมือนจะเป็นสุสานหรือเปล่านะฮะอ๋อมี character แบบซื้อแบบเสียตังค์นะฮะกับใช้ตังค์ในเกมนะฮะในการซื้อโอ้โห character มีเยอะจังอนิเมะมาก <laughs> แอนิเมชันเหรอเป็นแบบยังไงท่าเต้นเดี๋ยวมันเป็นเกมผีไม่ใช่เหรอ <laughs> แต่ผมก็เห็นในตัวอย่างแล้วแหละว่า มันสามารถเต้นได้นะถ้าเกิดว่ามันเป็นแนวที่ผมคิดนี่น่าจะเป็นแนวเกมผีที่แบบว่าออกแนวตลกตลกหน่อยปะตลกหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้ว่าคนเล่นจะตลกด้วยหรือเปล่าอันนี้ เดี๋ยวมันมีให้เลือกเป็นผีอย่างนี้เลยเหรอ Lust อ๋อ7บาปอ๋อใช่ใช่ชื่อมันก็บอกอยู่นี่หว่านะ Seven Sin นะครับอันนี้นะ Lust อันนี้นะผมเป็นราคะนะครับผมนะเปรียบเสมือนความรักจนกว่าจะถึงเวลาที่ต้องเสียสละอุ้ยแล้วผีที่เราต้องเจอคือตัวนี้เหรออันนี้คืออะไรเดี๋ยวก่อนนะมันให้เล่นยังไงก่อนเขาวงกตอ๋อคือเราจะต้องคอยตามเก็บของในเขาวงกตไปเรื่อยๆเหรอแล้วก็ในเขาวงกตก็จะมีผีมาไล่ตามเราเงี้ยเหรออ๋ออย่างเงี้ยเหรอคล้ายๆกับเกม Slender Man นะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นที่ระดับ Easy ก่อนละกันนะฮะตัวละครเราชื่อเบลูเบลูนะครับผมนะเราเปลี่ยนตัวละครไม่ได้ด้วยนะโอเคเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะฮะ อุ้ยเชี่ยตื่นเต้นนะรู้สึกร้อนหลังแล้วนี่
ปีศาจแห่งราคะ แมรี่ หญิงกำพร้าอัปลักษณ์ เธอมักเป็นที่รังเกียจของคนในหมู่บ้าน เพราะหน้าตาดูหม่นหมองและสกปรก เธอมีชีวิตอยู่ไปวันๆในโรงงานเผาถ่านที่ทำงาน และที่ซุกหัวนอนแห่งเดียว ไม่เคยได้รับความรักจากใคร ไม่เคยแม้แต่จะมีเพื่อน สักคนที่อยากจะคุยกับเธอ ความเหงาที่แอบซ่อนเอาไว้ของแมรี่ทำให้เธอแอบเฝ้ามองคู่รัก และฝันลมๆแล้งๆว่า หากมีโอกาสสักครั้งหนึ่ง เธอก็อยากจะสัมผัสความรู้สึกแบบนั้นบ้าง จนวันหนึ่งก็มีหนุ่มรูปงาม ดังเจ้าชายปรากฏตัวเข้ามา เขาเหมือนจะเปลี่ยนชีวิตของเธอให้กลายเป็นเจ้าหญิงในนิทาน หรือจริงๆแล้วเขาจะเปลี่ยนเธอให้กลายเป็นปีศาจกันนะ
โอ้โหแล้วภาพปริศนาบางอย่างที่นี่อาจจะอ้าวอ่านไม่ทันอะไรอ่ะให้หาไม้กับกระดาษเหรอเอาไม้ไปสร้างกองไฟนะผมแล้วก็ทำการเผากระดาษนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็ผีนี่มันก็จะเจ็บนะฮะกรี๊ดเลยแหละอันเนี้ยหมายถึงผีเหรอไม่หมายถึงคนนี่แหละเนี่ยเฮ้ยไหนมันกดยังไงกด F เพื่อเปิดปิดไฟโอ้โหปิดแล้วมันมืดตึ๊บเลยว่ะกด WSD เพื่อเดินนะฮะแล้วก็กดชิปซ้ายเพื่อวิ่งแล้วก็อันนี้คืออะไรกดอัมสระอัมคืออะไรอ๋อกด E เรื่องราวนะฮะวันนี้ฉันสะดุดล้มตอนกำลังขนถ่านเข้าหมู่บ้านน่ะมีชายคนนึงมาช่วยเก็บถ่านที่ฉันทำร่วงลงพื้นด้วยอ่ะแล้วมือเขาสัมผัสมือของฉันอย่างนุ่มนวลและอ่อนโยนเขาไม่แสดงท่าทีรังเกียจเหมือนคนอื่นๆเลยแม้แต่น้อยฟลอเรียนเป็นคนประเทศไหนนี่เขารูปงามดังกับเจ้าชายมีแต่สาวๆในหมู่บ้านมารุมล้อมเขาอยู่เสมอฉันเคยได้แต่ เสียงอะไร ทำไมมันบิ้วซาวมาหนักงั้นนะมัน stop อยู่ใช่ไหมเนี่ยฉันเคยได้แต่แอบมองความงามของเขาอยู่ไกลๆไม่น่าเชื่อเลยว่าคนมีเสน่ห์แบบนี้จะมาเหลียวแลคนอย่างฉันน่ะอ๋อนี่ก็คือบาปแห่งราคะนะครับอันนี้นะบาปแห่งตัณหาน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักนะฮะ เอาแล้วเอาแล้วครับผมเดี๋ยวก่อนนะเมาช้ามากเลยโอ้ยนี่คืออะไรกระดาษอีกแล้วเรื่องราวอีกแล้วนะฮะนี้พระเจ้าฉันเจอเขาอีกแล้วอ่ะเขามารอฉันหลังโรงงานเหรอเนี่ยพร้อมกับถือกุหลาบสีแดงแล้วก็จดหมายมามอบให้ฉันน่ะนี่ฉันกำลังฝันไปหรือเปล่าอ่ะเรื่องราวมันคล้ายกับนิทานในโรงละครเลยอ่ะหัวใจของฉันที่เคยด้านชามารู้สึกพองโตเป็นครั้งแรกฉันแทบรอที่จะเจอเขาอีกไม่ไหวแล้วอ่ะ อุ้ยเอาแล้วผมว่าไอ้ผู้ชายเนี่ยน่าจะมาหลอกน้องผีแน่เลยอ่ะอันนี้คืออะไรอีกใบหนึ่งเหรอ เอามันอ่านแผ่นนี้ไม่ได้หรอเดี๋ยวก่อนนะเก็บมาอ่านไงเอามันเก็บบ่ได้เอามันน่าจะเก็บไม่ได้ฮะแผ่นนี้น่าจะบั๊กเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเชื่อเดี๋ยวก่อนอ๋อเรามี minimap อยู่ข้างบนนะอันนี้ อุ้ยเราขอเดินเช็คก่อนอันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮียเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอะไรมันหายใจข้างหู <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมได้ยินเสียงหัวใจ ว้าย ว้าย ข้างๆกูเลยเดี๋ยวเฮ้ยเชี่ยมันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้มันเอ๋อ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  <laughs> ผีหรือคนไม่รู้อันนี้เดี๋ยวก่อนนะมันมุดได้มันมุดตรงนี้ได้แป๊บนึงนะมุดกดเลยนะ control อ๋อ C ก็ได้ อ๋อต้องใช้แอนิเมชันไปเองนะฮะนี้โอเค อันนี้เรามุดไปไหนอะอะไรก็ไม่รู้อ่ะอันนี้เป็นฟืนนะฮะคลิกขวาเพื่อใช้โหมดถ่ายรูปบางสิ่งไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเฮ้ย มีโหมดถ่ายรูปด้วย Jesus แต่ว่าเมื่อกี้กูเห็นด้วยตาเปล่าเลยนะจริงๆแล้วอะ <laughs> มันมาเป็นตัวเลยมันมาเป็นตัวเป็นเนื้อเลยนะอันเนี้ยเมื่อกี้ผมเห็นด้วยตาเปล่าเลยอันนี้มันเป็นกระดาษอุ้ยมันมีหลายเรื่องจัดเรื่องราวถึงแมรี่นะผมนะหลังที่ได้พบคุณในวันนั้นน่ะความรู้สึกของผมก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปคุณเป็นผู้หญิงที่ไม่เหมือนใครเลยอ่ะความงดงามที่หลบซ่อนเฮ้ยเฮียมาแล้ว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 ยังกด เชี่ยเดี๋ยวตอนเฮ้ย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 มันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวตอนอ่านมันไม่ stop ให้หรอ เชี่ยอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวกูถ่ายนะกูถ่ายนะกูถ่ายนะกูถ่ายอุ้ยเชี่ยหน้าตาเฮ้ยน่ากลัวจัดเลย เกลือบริสุทธิ์นะผมนะกับดักวิญญาณชนิดหนึ่งนะฮะเกลือบริสุทธิ์สามารถปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปได้ชำระล้างสิ่งเลวร้ายและไล่ภูตผีวิญญาณเอาวะไล่ยังไงก่อนอันนี้เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยตรงนี้ผมตั้งกองไฟไว้ต้องสองอัน มันตั้งแล้วมันทำยังไงอะเรื่องราวความรักมันเป็นแบบนี้นี่เองอะความสัมพันธ์ของเรามันเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วมากฟอเรียนน่ะแอบมาเจอฉันในตอนค่ำของทุกวันรสหวานจากคำของเขามันทำให้ความรู้สึกของฉันมันล้นปริ่มไม่เคยมีใครทำให้ฉันรู้สึกแบบนี้มาก่อนหากนี่เป็นความฝันฉันก็ไม่อยากตื่นอีกต่อไปอะเอ้ยแต่จะว่าไปจดหมายก่อนหน้านี้เราอ่านไม่สุดนะฮะนี่ไงเผาจดหมายรักนะฮะนี่ไงเผาแล้วเผาจดหมายผมว่าตอนนี้มันอาจจะยังไม่ตึงมากเท่าไหร่เว้ยเพราะว่าเขาเรียกไงนะมันน่าจะยังเป็นเฟสแรกอันนี้คืออะไรอะในที่สุดเขาก็เอ่ยปากขอฉันแต่งงานน่ะฉันช่างเป็นผู้หญิงที่โชคดีอะไรแบบนี้นะแน่นอนว่าฉันรับคำทันทีทั้งน้ำตาแห่งความซาบซึ้งอ่ะเขาโน้มตัวฉันลงแล้วบอกว่าอยากจะเป็นหนึ่งเดียวกับฉันพร้อมทั้งพร่ำบอกรักฉันซ้ำไปซ้ำมาจนนับไม่ถ้วนเฮ้ยมันหวานขนาดนั้นเชียวอันนี้อ๋อมันเราสามารถพกของได้แค่ชิ้นเดียวนะฮะแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะเสากะโหลกนะครับผมเสาวิญญาณมนุษย์ช่วยส่องให้เห็นในพื้นที่ที่ซ่อนอยู่ในมุมมืดนะผมระวังศัตรูจะเห็นมันด้วยในเวลาเดียวกันมันน่าจะเป็นเหมือนวอร์ดนะฮะน่าจะเป็นวอร์ดเหมือนแบบเป็นจุดที่แบบว่าเป็นทำให้แบบพื้นที่สว่างอะไรประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าข้อเสียก็คือผีก็เห็นเราด้วย <laughs> เวรแท้ๆแล้วมาอ่านต่อนะฮะมาเสือกต่อ <laughs> เรื่องราวนะผมวันนี้ฉันก็ยังคงไปรอเขาที่เดิมอ่ะเราเคยนัดพบกันทุกวันด้วยความลึกซึ้งอิ่มเอมอ่ะฉันรอเธอที่ท่าน้ำทุกวันเลยนี้แต่จนมืดแล้วก็ไม่มีทีท่าที่จะเห็นหน้าเขาเลยอ่ะยอดรักของฉันเขาหายไปไหนกันนะฉันกระวนกระวายรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออกฉันวนเวียนเดินตามหาเขาในหมู่บ้านตลอดทั้งคืนในที่สุดก็พบเขาในร้านเหล้ากับกลุ่มเพื่อนเหมือนกำลังฉลองอะไรบางอย่างเอานี่เงินพนันทั้งหมดนะไม่น่าเชื่อว่านายจะรับคำท้าไปฟันยายถ่านสกปรกนั่นน่ะฉันละนับถือนายจริงๆเลยฮ่าฮ่าแน่นอนถ้าพวกนายไม่ทุ่มเงินขนาดนี้แล้วก็คนแบบฉันน่ะไม่มีทางไปยุ่งกับยายอัปลักษณ์นั่นหรอกโอ้โหนี่ไงผมว่าแหละ โอ้โห เฮ้ยเฮียเฮ้ยขอโทษแค่เสือกนิดเดียวเองไม่ต้องโกรธกันขนาดนั้นก็ได้เฮ้ยแต่จริงๆผมก็เผาไปเยอะแล้วนะไอ้กระดาษเนี่ยแต่คือแบบถึงจะบอกว่าเยอะแต่ก็คือแค่2อันนะแต่ผมเผาไป2อันแล้วแต่คือแบบมันกระดาษมันไม่ลดเลยอะไอ้จุดดาวในแมปนี่คือน่าจะเป็นกระดาษนะฮะนี้โอเคถ้างั้นตอนนี้สิ่งที่เราจะต้องหาก็ต้องเป็นไม้นะครับผมนะแล้วเพื่อก่อกองไฟแล้วก็เผากระดาษแผ่นนี้ซะโอ้ยังเหลือกี่แผ่นวะเนี่ยอีกเยอะเลยอะแล้วก็ต้องตามเสือกให้หมด <laughs> ชิบหายเดี๋ยวก่อนนะโอ้ยเจ๊ วะขอโทษ เฮ้ยเฮ้ย เฮียมันอยู่ฝั่งนี้ละ <laughs> กูมุดมาเจอผีเลยนี่เดี๋ยวมันเอาโอ้โหอยู่ใกล้กันจังเลยอะผมอยากรู้ว่าเขาจะวิ่งไหม ผมอยากรู้ว่าเขาจะตามปะ เอ้าอยู่ๆก็หายตัวไปเสย เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อมันมีผี2ตัวเหรอใช่ป่าวะมันมีผี2ตัวคุณผู้ชมมันมีผีที่เป็นแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ย ถ่ายรูปเลย <laughs> ถ่ายกูเซลฟี่เลยผีที่เป็นผีผู้หญิงอย่างเงี้ยกับผีที่มันเป็นเหมือนแบบว่าคล้ายๆกับกอลัมน์อ่ะ
มันมีผีสองประเภทนะฮะแล้วเมื่อไหร่เจ๊แกจะหายไปเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะจดหมายมันมีเยอะจังวะเดี๋ยวก่อนนะข้างหลังแล้วก็มีนี่หว่าจดหมายเหมือนฝันสลายภายในพริบตาเลยอ่ะฉันมีแค่คำถามว่าทำไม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 ถึงมาทำกับฉันแบบนี้นี่มันต้องไม่ใช่เรื่องจริงที่ผ่านมามันต้องมีความหมายกับเขาบ้างสิฉันจะไปขอโอกาสเขาอีกครั้งคืนนี้ชายที่ฉันรักมากหากไม่มีเขาอยู่แล้วฉันขอตายดีกว่านั่นไงแม่งเอ้ยวนมาลูปนี้จริงด้วย โอ้ยเหี้ยโอ้ย โอ้ยเจมึงเล่นอย่างนี้ได้ยังไงอะ โอ้มึงว้าวมาจากข้างล่างได้ด้วยเหรอ เชี่ยหัวใจจะวาย เผาตรงนี้แม่งเลยแล้วกันตอนนี้น่าจะเผาได้ประมาณ4หรือ5น่าจะ5นั้นอันนี้น่าจะแผ่นที่5นะฮะโอเคเผาเลยแล้วกัน เดี๋ยวขอดูจดหมายนี้ดิ ไม่เสียงมันใกล้ๆอีกแล้ว โอ้ยเสียงเด็ก ผมได้ยินเสียงเด็กคุณผู้ชมชิบหายแล้วไม่น่าในคืนต่อมาแมรี่แอบตามฟอเรียนไปยังบ้านของเขาเธอถือจดหมายที่เขาเขียนถึงเธอไปด้วยอ่ะแต่เมื่อเธอก้าวเข้าไปยังห้องนอนก็กลับต้องเจอภาพที่กำลังนัวเนียกับผู้หญิงคนใหม่เฮ้ยเฮีย โอ้โห ไม่เอาไม่เอาอย่างนี้ดิ เชี่ยเสียงแม่งข้างหูเลยอ่ะโอ้มึงจะเป่าลมใส่หูกูทำไมล่ะแม่งเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะกดอ่านใหม่ก่อนที่รักฉันไม่เชื่อว่าคุณจะไม่เคยรักฉันเลยอ่ะฉันก็แค่อยากให้เรามาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันคำพูดที่ออกมาจากปากเจ้าชายกลับไม่ใช่รสหวานดังเคยมีแต่คำพูดหยาบคายไล่เธอออกไปจากชีวิตของเขา ยิงโอ้ยเฮียเฮียเป็นไฟทำไมอ่ะเป็นไฟทำไม ไปแล้วโอ้ยเฮียเอ้ย โอ้ยกดดันกูเทเดี๋ยวก่อนนะกูทิ้งจดหมายไปไหนนะเอาผมทิ้งจดหมายไปแล้ว โอ้โหเมื่อกี้กูกำลังเสือกมันๆเลยชิบหายแล้วจดหมายผมทิ้งไว้ไหนวะนะข้างบนตรงนี้เหรอ เฮ้ยแล้วทำไมตอนอ่านจดหมายแล้วมันไม่ stop วะกูก็เสือกได้ไม่สุดซะด้วยอันนี้เดี๋ยวมันแผ่นไหนวะเนี่ย เก็บมาเก็บมาลูกเก็บมา แผ่นนี้ปะ แผ่นนี้แหละแผ่นนี้แหละ <laughs> เดี๋ยว หามุมแป๊บเดี๋ยวกูหามุมไปอ่านแป๊บอันนี้เดี๋ยวก่อนมุมไหนดีวะมุมนี้แล้วกันอะถ้าเกิดมีหาอะไรเกิดขึ้นปุ๊บผมก็จะได้แบบคานลอดเข้าไปแป๊บนึงขอเสือกแป๊บขอใช้เวลาเสือกแป๊บเดียวนี้ <laughs> มีแต่คำพูดหยาบคายไล่เธอออกไปจากชีวิตเขายิ่งทำให้ความรู้สึกของเธอดำดิ่งไปสู่จุดมืดมนจนไม่อาจหวนคืนได้อีกแมรี่กำจดหมายไว้แน่นเธอเทน้ำมันตะเกียงลงบนเตียงของชายหนุ่มและชู้รักเผาจดหมายและโยนมันลงไปหากคุณไม่รักกันแล้วอย่างน้อยก็ตายไปพร้อมๆกันเถอะอ๋อก็คือเผาเลยเหรอเผาคาเตียงเลยเหรอเชี่ยโหดจัด ก่อกองไฟแป๊บก่อกองไฟแป๊บเฮ้ยเชี่ยมาแล้วเฮ้ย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 มันอยู่ตรงไหนวะมันอยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหนวะเจ๊เจ๊อยู่ไหนอะเจ๊อยู่ตรงไหนวะ โอเคไปแล้วเสียงเงียบแล้วคานก่อนนะ อุ้ยแม่งเอ้ยกดดันเทะตรงนี้มีจดหมายให้เราเสือกอีกหนึ่งฉบับเดี๋ยวตั้งกองไฟตรงนี้ก่อนนะเผื่อแบบว่าเราอ่านเสร็จปุ๊บเราจะได้เผาแม่งเลยไฟพวกนั้นลุกไหม้ท่วมร่างชูรักพวกเขาดิ้นพล่านจนหมดสภาพหนุ่มสาวหน้าตาดีแมรี่ยืนนิ่งท่ามกลางกองไฟในบ้านของคนที่เธอคิดว่ารักสุดหัวใจเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนี้ได้ลามไปทั่วหมู่บ้านเหมือนความเศร้าเสียใจของแมรี่ที่ไม่เคยมีใครที่ไหนเคยเหลียวแลเธอเลย เผาก่อนเผาก่อนอ่ะ อุ้ยกี่ฉบับแล้วเนี่ยอีก4ฉบับนะผมนะอ่ะมาขนาดนี้แหละเสือกทั้งทีก็เสือกให้หมดอันนี้ <laughs> โหมด easy มันดีอย่างหนึ่งนะคือแบบว่าเขาเรียกไงนะมันมีบอกหมดเลยไงว่าตรงไหนมันเป็นตรงไหนนะฮะเรื่องราวนะผมมีข่าวลือที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง อะไรหนักตัว เสียงอะไรอะเมื่อกี้ ไม่รู้อ่านก่อนละกันมีข่าวลือที่หมู่บ้านแห่งนี้ว่ามีคนหลายคนในหมู่บ้านหายตัวไปหลังจากเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่หากไม่รีบกลับเข้าบ้านภายในเที่ยงคืนคุณอาจจะพบผู้หญิงคนหนึ่งเนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยเปื้อนของเขม่ายืนร้องไห้โหยหวนยิ่งคุณทำเป็นไม่สนใจและเดินเลยผ่านเธอไปเธอก็จะยิ่งไล่ตามคุณโอ้โหแล้วตลอดเวลานี่คือกูสนใจนะเนี่ยสนใจที่จะวิ่งหนี ทำไมมันเต้นตึกตักตึกตัก ไม่พักเลยอุ้ยร้องไห้ข้างๆหูกูเลยอันนี้ ใกล้จัดใกล้มากใกล้ฝุดๆกูจุดตรงนี้กองแล้วแล้วกันนะ bonfire เฮ้ยเฮียโอ้ยข้างๆกูเลยข้างๆกูเลย <laughs> โอ้กูระเบื่อจริงเลยตอนผีวับมันใกล้ๆเนี่ยแม่งเฮ้ย ไอกระดาษกันอยู่นี่โอ้ใจนี่มันก็เต้นแบบเต้นพร่ำเพรื่อจริงเว้ยก็คือแบบเข้าใจเลยว่ามันจะเตือนเราว่าแบบว่ามีผีอยู่ใกล้ๆอ่ะแต่ก็คือแบบแม่งนี่ขนาดโหมด easy เนี่ยแม่งอยู่ใกล้แบบอยู่ใกล้แทบจะตลอดอ่ะอยู่ใกล้ไม่พักเลยอ่ะไม่มีใครรู้ว่าผู้คนที่หายตัวไปยังมีชีวิตอยู่หรือตายว่ากันว่าให้นำจดหมายรักติดตัวไว้หากเจอหญิงสาวคนนี้ให้เผาจดหมายทิ้งก็อาจจะเอาชีวิตรอดจากเธอไปได้อ๋อนี่ก็คือเหตุผลที่เราต้องเอาจดหมายมาเผาสินะ กูไม่ได้เผาแค่ฉบับเดียวด้วยนี้กูเผาจนจะหมดทั้งอัลบั้มแล้วตอนนี้อีก2แผ่นโอ้ยหัวใจเต้นอีกแล้วเต้นตรงไหนวะแม่ง น้องแว่นไหวปะลูก <laughs> พี่ไม่ไหวแล้วพูดตามตรง โอ้โหกูเดินไปตรงข้างหน้าหรือข้างหลังกูก็เจอตึกตักตึกตักเว้ยยังอยู่ที่เดิมอีกเหรอเจ๊ถามจริงเหอะไม่เมื่อยโอ้ไม่เปลี่ยนที่เลยไหมคุณอันนี้เราวนกลับมาที่เดิมโอ้โหเฮ้ยอย่าวิ่ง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 กูกลัวแล้วกูกลัวแล้ว <laughs> โอเคมันเป็นโหมด easy มันน่าจะเฮ่ใส่เราแล้วก็ทำท่าเหมือนจะวิ่งไล่เราแป๊บหนึ่งนะฮะอันนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราวิ่งออกมาจากระยะมันก็จะไม่วิ่งไล่ตามเราต่อนะฮะนี้ถือว่าง่ายอยู่ถือว่าง่ายอยู่อ่ะแต่ขอเล่น easy ได้ไหมเนี่ย <laughs> ถ้าเล่น normal แล้วมีผีวิ่งไล่นี่คือโอ้โห <laughs> ดักหน้ากูด้วย อย่างที่ว่าไปแล้วเล่นระดับ normal แล้วคือแบบมีผีวิ่งไล่โดยที่แบบมี stamina อันนี้นี่คือแบบโอ้โหโคตรเหนื่อยอะเล่นโคตรยากอะผมบอกตรงเกมนี้จริงๆมันเป็นเกมที่แบบว่าเล่นกับเพื่อนนะฮะมันต้องเล่นกับเพื่อนมันต้องเล่นแบบโหมด multiplayer อะช่วยกันหาของอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ผมเล่นคนเดียวนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยากจะให้มี part ต่อขอเล่น easy ได้ไหม <laughs> อันนี้ขอร้องเลยนะ มึงจะขำอะไรล่ะเห็นว่ากูกลัวแล้วมึงตลกมากใช่ไหมฮะ จดหมายเราน่าจะอ่านครบแล้วนะฮะแต่น่าจะมีจดหมายอันนึงที่เราอ่านไม่เคลียร์นะฮะ โอเคเผาอีกอันเดียวเท่านั้น มันซูมไม่ได้กล้องยี่ห้ออะไรทำไมมันกากอย่างนั้นมันซูมไม่ได้เฮ้ยไม่เทพเลย อยู่ไหนอะเอ้ย กูหมุนรอบตัวเลยกูหมุน360องศาไอ้เหี้ย อุ้ยมันบ้าใหญ่แล้วอีบ้า โอ้ยแม่งเอ้ยอุ้ยมันได้เหรอวะอุ้ยเอาอีกแล้วแม่งเสียงอยู่ข้างหูเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันมีจดหมายตรงนู้นฉบับหนึ่งนะฮะ อุ้ยแต่ผมหาไอ้นี้ไม่เจอผมหากองไม้ไม่เจอโอ้ย นี่ขนาดเล่นโหมด easy รู้ทั้งรู้ว่าผีมันไม่ค่อยวิ่งไล่เราเนี่ยแต่ก็คือแบบแม่งกดดันจัดไม้อันนึงอยู่ไหนวะ เผาซ้ำได้ไหมมันจุดอยู่เนี่ย <laughs> จุด เผาจดหมายรักได้ไหมเผาซ้ำแม่งเลยไม่ได้อะกองไม้อันนึงอยู่ไหนวะ โหนี่ขนาดหลีเบานี่ไม้ อยู่นี่มาอยู่นี่เก็บลูกเก็บตั้งกองเลยครบแล้วยังไงต้องไปตรงไอ้อันนี้มันเป็นธงเหรอธงเขียวเหรอได้อยู่แค่ใจเย็นขอแค่ใจเย็น อีกนิดเดียวเท่านั้นเราจะถึงเส้นชัยแล้วอีกนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นไม่เจ็บ แค่ลอดตรงนี้ไปมุดซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาก็ถึงแล้วเพื่อนเอาจริงนะน้องสู้เขามุดกลับทำไมล่ะลูก <laughs> กูเอ้ยแม่งเลี้ยวซ้ายลูกมุดซ้ายไม่ใช่มุดกลับโอ้นี่ทางลงอ๋อต้องลงท่อแบบเดดบายนะเนี้ยจัดไปลงเอา เชี่ยมันไม่ลงอะเดี๋ยวมันหมายความว่ายังไงกันหรือว่าผมเผาจดหมายไม่เป็นวะสร้างกองไฟแล้วก็เผา อ๋อแล้วก็ให้ผีวิ่งมาหากองไฟด้วยเหรอ ใช่เหรอจริงปะเนี่ยต้องให้ผีมาเหยียบกองไฟด้วยเหรอเจ๊มาหาผมหน่อยเจ๊ผมคิดถึงเฮ้ยเฮียมาแล้ว <laughs> มึงทำไปทำไมเนี่ยทำเพื่ออะไรเฮ้ยแต่ผีมันวิ่งช้าว่ะเฮ้ยกูช้าจริงปะเนี่ยช้าจริงปะเนี่ย ต้องมาเหยียบกองไฟนะ โอ้โห ของจริง เชี่ยเพิ่งมาดู โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเจ๊ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่มีอีกกองมีกองเจ๊มีกองมีกองเฮียทำไมเหมือนเจ๊วิ่งเร็วขึ้น โอ้ยมาแล้วมาแล้ววินาทีแห่งความกลัว โอ้ยแม่งเอ้ยยากแท้โอ้ยเจ๊ทางนี้ทางนี้ทางนี้เจ๊ อย่า เจ๊ โอเคต้องค่อยๆเดินเดี๋ยวก่อนนะผมเก็บเกลือก่อนมันน่าจะกันผีได้น่าจะกันได้ในระดับหนึ่งแหละอันนี้อ่ะ อุ้ยตรงนี้มีกองไฟติดต่อกันเลยเรียงกันเลยโอ้ย แมว ทางไหนวะเจ๊มาจากไหนอะ อุ้ยเจ๊มันข้างแล้วโอ้โหเจ๊มันวิ่งเร็วจัดอุ้ยอาจจะเป็นวิธีที่ถูกต้องก็ได้นะที่ทำการก่อกองไฟแล้วเผาจดหมายก่อนอะแต่ว่าความยากก็คือผมก่อกองไฟไว้ตรงไหนบ้างก็ไม่รู้ตอนนี้ เชี่ยอย่ามาเป่าลมข้างหูกู โอ้โหมึงเป่าไม่พักเลยอันนี้ เครียดไหมลูกเครียดนะอันนี้เครียดนะคนเล่นเนี่ยเครียดนะตรงนี้มี1กอง2กองตรงนั้นอีก1กองนะผมนะถ้ารวมแล้วก็3อ่ะก็ต้องหาอีกกองหนึ่งนะฮะเฮ้ยเจ๊มาจากไหนวะ อุ้ยเจ๊มันเนี่ยเจ๊มันวิ่งเร็วขึ้นมากเลยตอนเนี้ยแอบตึงอันนี้แอบตึงเพราะว่ามันตามสูตรเกมเลยนะฮะเนี้ยถ้าเกิดว่าถ้าเรายิ่งทำ quest ผีไปเรื่อยๆอ่ะผีมันจะยิ่งเก่งขึ้นนะฮะนี้ โอ้ยเดินเร็วขึ้นมากเดินเร็วขึ้นมากไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าโอเคมี2กองตรงนี้นะผมนะน่าจะเคลียร์น่าจะได้อยู่เฮ้ยแต่กองเนี้ยเหมือนจะยากปะเฮ้ยไม่ยากไม่ยากไม่ยากเท่าไหร่ไม่ยากเท่าไหร่ มาจากทางไหนวะเจ๊เจ๊มาจากไหนอะ เฮ้ยเสียงมันมาทางขวาทางขวาคือเหี้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ย จบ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 กันสักทีจบกันสักที กองสุดท้ายแล้วเจ๊มากองนี้แหละ กองนี้แหละผมจะปลดปล่อยเจ๊เองโอ้ยเหี้ยประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วกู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 ไปแล้ว โอ้ยนี่ easy จริงบอไปแล้วไปแล้วเย่ โอ้ยสุดยอด แล้วน้องแว่นเต้นอย่างปั่นนะ ถ้ากูเป็นผีกูเอามึงไปอยู่ด้วยแน่ๆ ต่อไปเป็น greed นะผมนะความโลภนะผมนะโอ้โห หน้าผีรอบนี้คือแบบเชี่ยอย่างน่ากลัวโอเคครับผมก็ขอจบไปก่อนแล้วกันนะเกม 7 Sins นะครับ Lost in Labyrinth นะครับผมนะโอ้โหหลังแฉะ สะดุ้งบ่อยมากนะฮะนี้ต้องขออภัยอาจจะกรี๊ดกราดไปนิดนึงนะฮะนี้โอ้โหแล้วเมื่อกี้เล่นไปได้แค่120เองเหรอเฮ้ยเดี๋ยวมีประวัติน้องเบลูเบลูด้วยนะครับผมนะฮะน่ามาอ่านนะฮะเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีนะเดี๋ยวดูกระแสก่อนถ้าเกิดว่ากระแสดีนะฮะเดี๋ยวจะกลับมาเล่นต่อนะผมนะแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาอ่านประวัติน้องเบลูเบลูด้วยนะผมนะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะอ่านก็ pause อ่านตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้นะเฮ้ยแล้วก็มีประวัติผีด้วยนะครับผมนะฮะมีตัวละครหลายตัวนะฮะอ๋อเราต้องรอปลดล็อกก่อนเนาะโอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่เข้ามารับชมกันจนจบนะผมนะเอาแล้วก็ผมขอฝากไว้นิดนึงนะผมนะในช่องเรานะผมมีกำหนดการประจำเดือนด้วยนะผมนะแต่หรือตอนนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นสัปดาห์แล้วก็ไม่ทราบ เพราะว่าผมอยากจะเปลี่ยนเป็นแบบจากเดือนเป็นสัปดาห์ดูนะเพราะว่าการกำหนดการลงเกมเนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ยมันเป็นผมมองว่ามันก็เป็นอะไรที่ยากนะซึ่งเอาจริงๆอ่ะทำเป็นแบบเดือนผมว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งคือมันก็ดูง่ายดีนะว่าเราจะลงเกมอะไรในแต่ละวันแต่ละเดือน แต่ว่าการกำหนดเกมที่จะเล่นในแต่ละเดือนนี่คือมันแอบยากอะฮะ เพราะเราก็ไม่รู้นะว่าอนาคตข้างหน้าแบบหลังจากนี้2สัปดาห์เราจะว่างหรือเปล่าเราอาจจะมีธุระหรืออาจจะมีเรื่องด่วนหรือเกมอาจจะกำหนดการเกมอาจจะเปลี่ยนไปอะไรประมาณนี้ฮะมันก็เลยเหมือนแบบว่ากำหนดการมันก็เลยแบบไม่ค่อยแน่นอนนะฮะมันเป็นเรื่องของอนาคตด้วยไงการกำหนดงานในอนาคตแบบเดือนนึงเลยอ่ะมันเป็นอะไรที่ยากนิดนึงนะผมก็เลยคิดว่าอาจจะเปลี่ยนกำหนดการเป็นแบบเปลี่ยนเป็นจากเดือนเป็นสัปดาห์หรือเปล่านะฮะเพราะว่าถ้ากำหนดการเปลี่ยนกำหนดการเป็นแบบพวกแนวเป็นแบบสัปดาห์นึงก็อาจจะดูง่ายขึ้นมันก็คงจะดูง่ายเหมือนกันนะครับแล้วก็เราก็จะได้ กำหนดงานในแต่ละสัปดาห์เราได้ง่ายขึ้นนะถึงเราจะต้องคอยคิดอยู่ตลอดเลยว่าสัปดาห์แต่ละสัปดาห์เราจะเล่นอะไรบ้างนะครับแต่ว่าผมก็คิดว่ามันน่าจะ ง่ายกว่า แล้วก็น่าจะหลากหลายกว่านะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็มีแนวคิดว่าจะเปลี่ยน แต่ว่าก็ยังไม่ได้เริ่มทำเลย <laughs> อ่ะก็ตามนี้นะครับผมนะสำหรับกำหนดการในช่องเรานะผมนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปดูก็ไปดูได้ที่หน้าโพสต์เลยนะครับผมนะ ผมจะโพสต์ไว้ที่หน้าแรกนะครับผมนะ หรือถ้ามันไม่มีก็ลองเลื่อนๆลงไปดูนะครับผมนะ น่าจะมีอยู่นะครับอันนี้นะ โอเคครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะที่เข้ามารับชมกันจนจบนะผมนะ ไว้เจอกันใหม่นะโอกาสหน้าคลิปหน้าเกมหน้านะผมว่าจะเป็นเกมอะไรผมตอนนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม